สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันคเณศจตุรถีนะคะ วันสุดท้ายนะคะ วันวันที่สิบ ของการอขอพรพระองค์นะคะ ก่อนที่จะส่งพระองค์นะคะ เสด็จ กลับเขาไกรลาสนะคะ เราก็จะทำพิธีขอพรพระองค์ก่อน ตอนนี้ก็จะขออนุญาตสรงน้ำพระองค์ก่อนเลยนะคะ คลิปแต่ละคนที่ลงนะคะ มีแต่อลังการงานสร้างสำหรับคนที่ไม่มีเงินนะคะ เราคนจนๆบ้านๆเราจะทำยังไงล่ะ เราก็ทำตามกำลังศรัทธาที่เราทำได้นะคะ อันนี้เตยก็จะทำการสรงน้ำพระองค์แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็ วางพระองค์ลงก่อนนะคะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ใส่อะไรก่อนก็ได้ค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนมจืดค่ะทุกคน เวลา เวลา จะราดก็ท่องด้วยก็ได้ค่ะ เวลาจะสรงน้ำพระองค์ก็ท่อง โอมกังคณปตเยนะมะหะ โอมกังคณปตเยนะมะหะ แล้วก็ราดด้วยน้ำเปล่านะคะทุกคน โอมกังคณปตเยนะมะหะ โอมกังคณปตเยนะมะหะ จากนั้นก็เป็นโยเกิร์ตค่ะทุกคน โอมกังคณปตเยนะมะหะ โอมกังคณปตเยนะมะหะ ค่ะ แล้วก็เอาน้ำเปล่าราดตามนะคะ ใส่โยเกิร์ตเข้าไปแล้วนะคะ สรงน้ำด้วยโยเกิร์ต โอมกังคณปตเยนะมะหะ แล้วก็ ต่อต่อด้วยน้ำตาลทรายค่ะทุกคน โอมกังคณปตเยนะมะหะ โอมกังคณปตเยนะมะหะ แล้วก็ ล้างก่อนนะคะ สรงน้ำเปล่าตาม โอมกังคณปตเยนะมะหะ จากนั้นจะเป็นเนยกีค่ะทุกคน โอมกังคณปตเยนะมะหะ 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 ต่อไปเป็นน้ำผึ้งค่ะทุกคน โอมกังคณปตเยนะมะหะ โอมกังคณปตเยนะมะหะ จากนั้นเราก็จะใช้ผงสมุนไพรนะคะ ผงจันจันดัน ผงกุมกุม ผงซินดู ผงขมิ้นนะคะ ข้าวอักษะนะคะ ขัดถูที่วรกายของพระองค์นะคะ แล้วก็เราก็ท่อง สวดไปได้ตาม สวดสวดมนต์ไปได้ด้วยเลยนะคะ สวดบทบทบูชาพระองค์นั่นแหละ โอมกังคณปตเยนะมหานะคะ ค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ผงสมุนไพร ทั้งหมดแล้วก็ขัดเลยค่ะทุกคน ขัดให้สะอาดนะคะทุกคน แล้วก็ ขัดพระองค์เสร็จแล้วก็ราดด้วยน้ำเปล่าทำความสะอาดพระองค์นะคะ เหมือนเราอาบน้ำให้พระองค์เลยนะคะ อันนี้เตยก็ใส่น้ำอบด้วยนะคะ คณะปัตตเยนะโมนะมะหะสิสิทธิวินายกนะโมนะมะหะ ค่ะ เมื่อทำความสะอาดพระองค์เสร็จแล้วก็นี่ค่ะแม่น้ำคงคาค่ะทุกคน ก็ส่งพระองค์เลยค่ะ โอมกังคณปัตตเยนะโมนะมะหะสิสิทธิวินายกนะโมนะมะหะค่ะทุกคนก็ ส่งน้ำพระองค์เสร็จแล้วนะคะ ก็ถวายดอกไม้หญ้าแพรกนะคะ สายยันโยสายสิญจน์นะคะ แล้วก็เครื่องประดับ ตกแต่งตัวให้พระองค์นะคะ ทุกคน แล้วก็จะเป็นของไหว้ค่ะทุกคน ก็จะเป็นพวกผลไม้ขนมหวานนะคะ แล้วก็พวกเทียนกำยานนะคะ เพื่อทำการอารตีไฟขอพรพระองค์นั่นเองนะคะ ทุกคน ถ้าใครสวดสวด พระนามไม่ได้ก็ถ้าใครสวดบทบูชาไม่ได้ก็ก็เปิดเพลงได้นะคะทุกคน แล้วก็ทำการอารตีไฟนะคะทุกคน จนกว่าเราคิดว่าอืม สมควรหยุดแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ขอพรพระองค์ได้เลย แต่ก็ได้ทำการอารตีไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็ ตอนที่เปิดเพลงสรรเสริญก็สั่นกระดิ่งไปด้วยก็ได้ หรือว่าใครมีแตรก็เป่าไปได้นะคะ เป่าได้เลย ไม่จำเป็นว่าจะเป็นจะบูชาถูกหรือผิดจะทำขั้นตอนไหนก่อนไม่จำเป็นนะคะ ทุกคนได้หมดเลยนะคะ ได้บุญเหมือนกันได้พรเหมือนกันค่ะทุกคน เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะส่งพระองค์กลับสู่เขาไกรลาสนะคะ ทุกคน ปกติก็จะใช้น้ำจันนะคะ แต่ว่าเราไม่มีน้ำจันเราก็ใช้น้ำหอมแทนนะคะ ฉีดให้พระวรกายของพระองค์หอมๆหน่อย บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่จะส่งพระองค์เสด็จสู่กับเขาไกรลาสนะคะทุกคน ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ลูกขออนุญาตส่งเสด็จพระองค์กลับสู่เขาไกรลาสเพคะ ขอให้พระองค์และครอบครัวมีแต่ความสันติสุข และปกปักรักษาลูกหลานให้หลุดพ้นจากอุปสรรคทั้งปวง และให้ประสบแต่ความสำเร็จด้วยเถิดสาธุ โอมศรีคเนสายนมหา